มาดูท่อนโซโล่เพลงนี้ครับ เริ่มต้นด้วยสาย 4 ช่องที่ 9 สาย 2 ช่องที่ 7 สาย 3 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 7 แล้วก็ตอนนี้จะมาช่องที่ 10 แล้ว pull off มา 7 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 9 ไปสาย 2 ช่องที่ 7 สาย 3 ช่องที่ 9ลงไปสาย 2 ช่องที่ 7 สาย 4 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 7 แล้วมาช่องที่ 10 pull off มา 7 7 แล้วก็จากนั้นก็ลงมาช่องที่ 10 อีกครั้งสไลด์มา 12แล้วก็มาลงมาสาย 1 ช่องที่ 7 hammer on มา 10 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 10 นะครับเป็นประมาณนี้ อีกรอบหนึ่ง